ดูครับ เขามาส่งลูกตั้งแต่ป.1 ครับ ตอนนี้จนแบบ จะเรียนจบแล้ว เด็กๆป.6 มาถ่ายรูปติดใบปพกันนะคะ
ใช่ติดใบปพ
ส่องตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็ยังส่องอยู่ <laughs> มารอถ่ายรูป พี่ดูคนแรก ทำไมเขายืนคนแรก ต้องถ่ายแบบท่าเฉพาะของตัวเองอ่ะ ได้ได้ คิดท่าไว้นะ ว่าไปเพื่อนแต่ละคนก็เหมือนสอสอเหมือนกันนะ ให้ถ่ายแบบว่าปกติแล้วก็ให้ถ่ายท่าพิเศษของตัวเอง
ค่ะหนูจะทำหน้าซิกมา
โอ้โห ตอนนี้หนุ่มๆถ่ายก่อนเดี๋ยวสาวๆต่อจากนี้ค่ะ อ้าว เดินกอง เชียร์กองเชียร์ นี่สาวๆมาแล้วสาวๆมาแล้ว รอคิวกันมาเลย เด็กๆที่รอก็ต้องคิดท่ากันไว้ คิดท่ากันไว้นะคิดท่ากันไว้นะ คนรอลุ้น หลังกอง เออ Action เอ๊ะ โอเค เพื่อนเชียร์ให้ทำท่ากัน อ๋อเนี่ยต้องเข้าที่แล้ว ครบแล้วเหรอ ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค
นี่กายคนเฟิร์น
เขาทำสัญลักษณ์คืออะไรลูก
ชื่อขึ้นต้นของคนที่ชอบหรือแฟน
เหรอเป็นท่าทางต่างๆแล้วหนูว่าตัวไหน เอ้ยอาบาเอเหรออาบาเอ ของหนูตัวไหนนะของหนูตัวไหนนะ
ตัวเอ
บาเอนี่เอง โอเคเข้าที่ ไปเด็กๆก็เข้าแถวไปถ่ายรูปกับ คุณครูต่อนะคะ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีเก็บตก
โอเคเรียบร้อยครับ
น่ารัก
เรียบร้อยภารกิจวันแรกเดี๋ยวเราดูว่า
ขออนุญาตคุณครูเรียบร้อย